ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับวันนี้เรามาทำของหวานนะครับนี่ครับนี่ครับดูดูดูเขากำลังขูดมะพร้าวครับนี่ครับไม่ต้องไปง้อกระต่ายกระรอกให้ยากนะครับนี่ครับ นี่ครับเรามีที่ขูดมะพร้าวส่วนตัวนะครับนี่ใช้ค้อนขูดเอ้ยใช้ช้อนขูดนะครับนี่ วิธีขูดมะพร้าวนี่ครับ ดูมากำลังจะทำของหวานนะครับ กล้วยเชื่อมนะครับ
กล้วยเชื่อม
นี่ครับ กล้วยเชื่อมผ่าเป็นซีกเป็นซีกแล้วนะครับ กำลังทำน้ำเชื่อมอยู่นะครับตอนนี้นี่ครับ
ใส่หมดไหมเดี๋ยววะ
แล้วแต่ ของหวานกินครับวันนี้ พอดีกล้วยมันเยอะนะครับ เราก็เลยทำกล้วยเชื่อมซะเลย นี่ วากำลังน้องวากำลังขูดนี่ครับ กำลังขูดมะพร้าวนะครับ ไปทำเป็นน้ำกะทิ แล้วคั้นอีกไหมมา
คั้นเลยเหรอ
มะพร้าวนี่คั้นไหม
คั้น
คั้นแต่น้ำมันนะ นี่ครับใช้ช้อนนะครับถ้าไม่มีกระต่ายกระรอกก็ใช้ช้อนขูดก็ได้นะครับ แล้วเราติดตามกันต่อไปครับตอนเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะครับ สำหรับเมนูกล้วยเชื่อมนะครับนี่ครับ
ชิมเลยนะเดี๋ยวใส่น้ำกะทิเลย
ชิมดูก่อนนะว่ามันหวานไหม กล้วยเชื่อม อือหือ
ฮะ
ใช้ได้ใช้ได้แต่เสียงเดี๋ยวกล้วยมันฝาดนิดนึงว่ะ
ใช่
กล้วยมันไม่สุกเท่าไหร่ ใช้ได้ใช้ได้สุกแล้วไหม
เอาละ
เนี่ย นี่กล้วยมันมันเขียวเขียวอยู่มันยังไม่สุกเท่าไหร่ ตามมาตามมา
เบอร์จาหัวกะทิ ต้องใส่แล้วนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือเพื่อให้มันมันใช่ไหมหรือว่าอะไร
ให้มันเนี่ย
<coughs> นี่น้ำกะทิครับคั้นจากมือเลยนะครับ คั้นจากมือสดจากลูกเลยนะครับ น้ำกะทิสดๆมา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  ทำไมไม่เทใส่นั่นเลย
เทไหม
เทเลย เอา เผื่อมันตักใส่ถ้วยเดี๋ยวมันไม่พอกัน
นั่นแหละโอ้ยเดี๋ยว
เทใส่นู่นเลย <coughs> แต่ก็หวานมากบูมมาบูม กินของหวานมา
เต้น
ไม่ต้องเรียกดอกไม่ถึงสามนาทีก็มา ร้อนนิดนึง อะไรถ้ามันฝาดกล้วยฝาดนิดนึง เดี๋ยวนะก็โอเคอะ นานๆได้กินของหวานที่สดชื่นดี
อืม มาแล้วมาแล้ว อ่ะเจอ
อืม <laughs> ยังไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไป
นั่นแหละจ้ะ
เรียกทำไมครับ
อืม
คิดถึงแล
เรียกทำไมแล้วทำไมไม่ล็อกประตูไอ้เทมาแล้ว
น้ำแข็งก็เลย
อืม
นี่ทำไมครับจ่า
ใครเรียก
จ่าวุฒิไง
ใครเรียก
อร่อยไหมนี่
เกินหวานเกินหรือวะ
ดู มากินข้าวบ้านจางไม่ต้องพกปืนมาก็ได้เทน ดู
ผมก็มันด้นล่ะ
ฮะ
คนด้น
คนด้น
ครับ
มานี่ ไขลานสักหน่อยสองสามคลิปแล้วไม่ได้ตบหัว
ช่วยผมด้วยครับ
อืม
ถือว่าตบผมอีกแล้ว
อืม
เวลาหลังกล้องผมโดนซ้อมตลอดเลย
<laughs>
แต่วุฒินี่ไม่รู้เป็นอะไรเลยอย่างนี้
หวานเกินนะ หวานเกิน
โดนซ้อมหรือโดนซ่อม
โดนโดนตรอม
เออมึงต้องพูดให้เข้าใจนะว่าโดนซ้อมหรือโดนซ่อมนะ
โดนตรอมด้วยโดนตรอม
เออ ซ้อมแบบไหน
ไข่ส้ม
ตบจูบดูดปากอย่างนั้นไง
<laughs>
แล้วอะไรพี่รักมาแล้ว
ใครนะ ใครนะ
ไม่พูดคำเดียวจ้า
<laughs>
มาเร็วมาเร็ว
เออดูวันนี้ก็ขึ้นยังกับจ่าขึ้นยังกับจ่าเหรอ
ตอนจ่าผมไม่กินหรอกจ่าแปรงฟันยังไม่รู้ตื่น
สาธุ
แต่กล้วยไม่เคยสุกนะ
อืม
กล้วยไม่อมนะจ๊ะนะ แต่กินไม่ได้ไม่ทำเองนะ
แล้วที่โรงเลี้ยงหมดแล้วเหรอ กล้วยที่เลี้ยง
หมดแล้ว
กินไปเถอะ
อืม
ทำก็ไม่ทำ
ใช่แล้วมาบ่นอีก
เออ
บูไม่กินนะกะ มาเลยมู มันหอมข้าวมูกเลยเมื่อกี้มาถือแล้วมาถือตามที่แล้วก็เดินกลับ
คลิปนี้ส่งท้ายน้องเทนนะครับตอนเย็นเดี๋ยวน้องเทนก็ไม่คงไม่ได้มาแล้วนะครับก็คงต้องนั่น คงต้องหายไปอีกสักพักนะครับมาดมา
เอาอาจารย์ขึ้นมา
ถ้าไอเทนมึงได้ครึ่งของไอมานี่มึงจะดีมากนะเทนนะ ไม่ใช่ว่ารอกินอย่างเดียวมึงทำให้เขากินมั่ง ทำอะไรมั่งมึงอะ
กิน จ่าไม่เกรงใจผมก็เกรงใจที่ตั้งอยู่มั้ง
<laughs> มึงพูดเนี่ยมึงไม่เกรงใจฝ่ามือกูเลยนะเทนนะฮะปืนก็ช่างเถอะ
ผมพร้อมที่จะโดนแล้วนะจ่าที่ผมพูดไป
กูหนังเหนียวนะ เออ
มาน้องเสิร์ฟต่อน้อง
อืม
มามา
ไปดิยกจานยกถ้วยให้เขาดิ ถ้าไม่กินแล้วยังให้เขาตักมาให้
น้อง น้องมาน้องมา ไหนจ๊ะน้องไหนจ๊ะ
เว้นเว้นเว้น
เออ รถมาดู
รถอะไรจ๊ะ
โน่
รถพ่วง
เสียงรถวิ่งมาดู
เราก็ไปด้านบน
ฝนตกก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิม
คนตกอย่างนี้ร้อนตายเลย
เออ มาแล้ว ถ้วยนี้ยี่สิบนะนี่เมื่อกี้ถ้วยสิบห้า ถ้วยนี้ยี่สิบ
ยี่สิบผมก็
ใส่น้ำแข็งจ้าอร่อยใส่น้ำแข็งนะ
ฮะ มาใส่เลยใส่เลยฮะ
เอาจะเล็บเลย
ใส่เลยใส่เลย เห็นให้เขาใส่น้ำแข็งก่อนดิ
อันนี้ผมบนโอ้คนนะ เห็นในมาแล้วนี่นะว่าต้มมันคนอย่างนี้จ้ะ
อืม เอาดิ
เห็นนั่งหยุดนั่งดูแลกันตาจิบปอกจิบปอก
อะไรตาจุบปอกจุบปอกมึงอีกแหละ
จิบปอก ตาจิบปอก มากินเยอะเลยมั้ยกินเยอะต้นก่อน
เออมันมีจิตสำนึกมั่งทำก็ไม่ทำ ตักที่เต็มปากเต็มคำอยู่
เอ้ย ไอ้ว่าไม่กินเหรอ ว่า
นอนแต่น้อง
มามามา มาแก้มาแก้
มาแก้มาแก้แก้บูโบบูโบพิเศษ
มาเกลูลู
มาแก้โบโบตุพิเซ่
พอได้น้ำแข็งรู้สึกว่ากวาดนะ
ไหวไหม
บอกว่ากินกินไปเถอะพูดเลยมากมายเด่น
ไม่นี่ก็บรรยายในการกิน
มึงนี่ผีจ่อปากจริงเนาะ เออ
ที่มาอะไรหมูบูม
เนี่ยดู
เจ็บไหม
ผ่านหมู่บูมแล้วดู
คืนนี้มองเดินผ่านข้างห้องผมนะหมูบูมนะ
อื ม
ไม่เคยผ่านที
เมื่อคืนด้วย
แกไปทำอะไรอ่ะ
เดินหาเวร
อืม
จิบเวรก็ไม่ใช่สายตรวจก็ไม่ใช่
เออ แล้วไปทำไม
เดี๋ยวนะ
เดินหาเวรเรียบร้อยแล้ว ผมจะถามแกได้ว่าเวรหมู่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าเออเกรงใจแกเห็นดูแก ปล่อยแกไปซะ
มาเม็ดใหญ่ๆนึกว่าจะตกแรงเนาะฝนเนาะ
เหรอ ตกลงข้างไหนนี่
แล้วหมูหมูตอนเที่ยงหมูไม่ช่วยผมเลยเมื่อ
พอไหมจ้า
มันได้หมดเลยนกสองหัวนี่ลิ้นสองแฉก
วาน ดิ่มเลยผม ไปพูดกันข้างในห้องดีกว่าไปสองคน ไปจ้ะ
ทำอะไรจ้า
ไปพูดในห้องสองคนไป
สู้ไม่ได้
ผมจะตบด้วยปากสักทีกระจากด้วยลิ้นมัดแม่ดิ้นสักที
ศาสตร์
เทนกินเยอะหน่อย
เออเทนมึงอ้วนมึงกินเยอะดิอย่ากินเยอะดิ
โอ้ลามจานที่สองเลยนะจ่าดีของจ่าอยู่นี่ ใช่ไหมจ่า เห็นไหม
ไม่ได้มาเป็นพันธมิตรกับจ่า
มา
อืม
ใช่น้องมิ้นสาบานไปมานี้ทำไมนี่
อืม
สาบานว่าไม่เคยได้แก่ดีแต่ก็ <laughs> เตรียมมาว่าอย่างนี้อะไรอะเด็เด็อย่างนี้อะไร
เรียนออกสื่อเลยสิ
จะรักมาคนเดียวเอ้ย
เออ
อย่างนี้จะรักมาคนเดียวจ้ะ โบย
อ่าทำให้กินเลยนะ
มัน
อืมอืม
หมวดนั่งอยู่เมื่อวานว่าหลูดังนัดคืนนะบัวเนาะ
ผมว่าเลี้ยงไม่ได้จ้ะ
อืม
เนี่ย
เออได้ได้เดี๋ยวก็คุยกันนะ
ก็บอกแล้ว
เลี้ยงไม่ได้จริงนะ
นกสองหัวลิ้นสองแกะมันลิ้นเลี้ยงได้ที่ไหนเรา ใครเขาเลี้ยงกัน กินเขายังไม่กินเลย
ไอตีนนะไอตีนไม่เคยเป็นคนอย่างนั้น
เหรอ
เขาเรียกว่ากินบนเรือขี้บนหลังคา
อืม
มา มากินดีๆน้อง
ทำก็ไม่ทำกับข้าว
เออ
กินบนเรือนขี้บนหลังคาฮะ
จ่าว่าเมื่อคืนนะไอมา
ดีดีอย่างเดียว
พูดใหม่มาก็พูดใหม่ตีเนาะ
มีดีอย่างเดียวล้างแต่ถ้วย
มึงว่าใครเมื่อกี้ อะไรนะ
มีดีอย่างเดียวล้างแต่ถ้วย
มึง กัดซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีมึงนี่โอ้โหมึงนี่เก่งจังเทนมึงนี่
ไปทั้งหมู่
ผมด้วยจ้ะผมด้วย
ทั้งหมู่บูมทั้งจ่าวุฒิไปเข้าห้องดีกว่าไป
เพื่อผมด้วยวันนี้ไม่โดนตีจ้ะ
อืม ข้างนี้คอยมา อืม
อืม
ข้างหน้าข้างหน้า
ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีเก่งจังมึงนี่
หมู่บูม หมู่บูม
อืม
จ่าวุฒิไปเข้าห้องของคนไปไปคุยในห้องดีกว่าไป
เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมสามล้มหนึ่งเนี่ยเห็นมึงยังไม่กลัวอีกนะเออ
ดีจ้าปามานะวันนี้
โอ้ย ขู่ชิบหายได้ถือปืนนี่
อร่อยกันนะมาตามมา
เออ
เอาอีกเหรอ
อ๋อตักอ่ะมาเอา
เอาไหมล่ะ
พอแล้วจ่ายก็พอแล้ว
จะเอาก็ตักนะ
ผมไม่เอาเอาไหม
พอแล้วเทียนเกรงใจเขา
แน่ใจว่าไม่เอา
เอาแล้วเอ็มนะ
แน่ใจ
ด้านดีกว่าด้านใดไอ้ผมได้จบเกม ใช่ไหมโม
พอแล้วเทนพอแล้วพอ
ว่าด้านได้ไออุดอาจกเกม
เทนพอแล้วเทน
เอาที่
อะไรครับ
พอแล้ว
ด้านได้ไออุดอาจกเกมจ้ะ
ก็ขอจบคลิปนี้ไปเท่านี้กันครับดู เทนคน ไม่มีความอายนะครับดู
โอ้โมบุม ไม่เป็นไรครับผมถือว่าด้านได้ไออุดอาจกเกมครับ
อืม
ที่บ้านบอกให้อ้วน
ไปจ้ะปิดคิดอะไรแล้วเราเข้าไปคุยในห้องเดี๋ยว